ครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ กลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กรักเป็นประจำทุกวันไม่เห็นหน้า <laughs> คือทุกวันทุกวันเห็นหน้าแต่วันนี้ไม่เห็นหน้านะครับมาแต่เสียงโอ้โหวันนี้ภารกิจมันมากมายครับก็เลย มาแต่เสียงแล้วกันมันก็จะขึ้นไม่ได้เลยนะแต่ก็โอเค นะห่วงท่านเป็นกังวลแต่เมื่อวานนี้ก็โอเครับเต็มๆนะหลักหน่วยรัฐบาลไทยนี่โอ้เป็นอะไรที่สุดยอด แอล ดี ก็สุดยอดเมื่อวานหนึ่งสามรับเต็มนะหกห้าก็รับเต็มนะแต่บางทีเราไม่ได้เอาสามมาใส่ไงเอาไปเอาหนึ่งเอาหนึ่งกับศูนย์มาใส่ครับเป็นหนึ่งหกห้าศูนย์หกห้าตามเขาเรียกว่าตาม วี อาร์ ไงแต่ วี อาร์ เขาลงหนึ่งสามอยู่แล้วเมื่อวานในรัฐบาลนะก็ถือว่าไปแบบสบายๆนะรัฐบาลแต่รอบนี้นะรอบนี้ค่ำนี้นะครับค่ำนี้ค่ำนี้ใครอยากเข้าไปติดตามที่จริงผมว่าจะมาบ่ายโมงที่ทำข้อมูลไม่เสร็จบ่ายโมงครึ่งอ่ะแต่ว่าท่านใดที่จะเข้าไปติดตามฟังก็ ทเวนตี้โฟร์ เอ็ม ดี โฟร์ ยู ในกลุ่มสมาชิกนะครับก็รับเพียงสี่สิบหกท่านเท่านั้นท่านสามารถที่จะเข้าไปฟังได้อันนี้ผมก็จะพูดถึงในเรื่องของรัฐบาลก่อน นะรัฐบาลรอบวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็จะเรื่องของ อ่า แอล ดี ด้วยอย่าพูดให้ฟังว่า แอล ดี คืออะไรท่านจะได้ไปหลักการง่ายๆจะไปเคาะสมาชิกเขาก็เยอะอยู่แล้วนะส่วนท่านใดที่อยากจะแทรกสมาชิกเข้าไปก็สามารถจะแจ้งความประสงค์ไปได้เดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดท่านไปนะวันนี้ใบเขียวนี่ผมทำให้ไม่ทันจริงๆนะใบเขียวนี่ให้ไม่ทันต้องขออภัยสมาชิกด้วยเหมือนกันนะส่วนผมก็ทำให้ไปให้ข้างล่างนั่นแหละครับที่ส่งไปอ่าอ่าเป็นเป็นเป็นใบอธิบายไปนะใบเขียวต้องขออนุญาตหนึ่งวันนะขออนุญาตจริงๆไม่เคยขาดนะแต่ว่าวันนี้ต้องขาดให้ท่านนิดหนึ่งใบเขียวครับทำไม่ทันจริงๆครับอ้าว ก็ลองดูว่าเรากลับมาไป ตรงนี้เลยนะครับว่า อ่ะก็นี่แหละครับคือคัมภีร์รวยนะโหราศาสตร์ความร่ำรวย ที่จริง ทุกอย่างนะท่านสามารถเรียนรู้ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทุกอย่างแหละที่ผมพูดไปไม่ว่าจะเป็น เค โอ เอ็น อาร์ เอส ดี เอ็ม วาย แล้วก็ แอล โอ ดี ซี โอ อะไรต่างๆนานาเนี่ยท่านสามารถเรียนรู้ได้หมดเลยก็สามารถสมัครเรียนได้นะในชุดคัมภีร์รวยนี่แหละครับก็ศูนย์หกสี่ สองหกแปด แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ แอดไลน์ก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องรายการท่านก็สามารถสนับสนุนได้นะโดยผ่านธนาคารออมสิน ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า สอง สอง สี่ หก ครับพุทธิพงศ์อินทราท่านก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องรายการได้เลยส่วนท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการอีกทีหนึ่งก็สั่งสบู่สูตรหน้าใสปิ้งปิ้งปิ้งไปนะสั่งไปเลยนะสั่งหนึ่งโหลนะครับสั่งไปเถอะนะอ่าผมพูดมาสามวันแล้วยังไม่ได้สักโหลเลยเนี่ยนะก็เพราะฉะนั้นวันนี้ขอได้สักสองโหลนะฮะสองโหลครับขอสองโหลนะวันนี้ใครสั่งไปก็ได้นะครับสองโหลศูนย์หกสี่ สองหกแปด แปดหนึ่งนะครับสามโหลแล้วกันครับนะเอาสามโหลแล้วกันขอสามโหลนะวันนี้นะขอสามโหลมีของแค่สามโหลนะศูนย์หกสี่ สองแปดแปด หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับสบู่หน้าใสปิ้งแล้วก็ครีมอ่าน้ำมันมาหน้าเด้งดึงดังดึงดังดึงดัง <laughs> เด้งเหมือนกันโอ้ยนะจัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้เหมือนกันอ้าวก็ว่ากันไป นะก็จัดมาตามนี้อ้าวกลับมาดูวันนี้นะฮะวันนี้ที่จริงวันนี้นะผมก็ขึ้นมาอย่างนี้ที่จริงแล้วก็ผมมานี่มันบ่ายกว่าเลยนะบ่ายสามแล้วครับเนี่ย บ่ายสามเนี่ยผมไม่แน่ใจคือคืออะไรถ้าถ้าจีนเนี่ยผลจีนจะเป็นอย่างนี้อันนี้สิบสี่นาฬิกาอันนี้จีนนะครับจีนจะมีหนึ่งกับสามถ้าก็ดูว่าเขาออกหรือเปล่านะหนึ่งกับสามออกหรือเปล่าจีนนะถ้าก็ดูจีนบ่ายนะหนึ่งกับสามเนี่ยมีก็ถ้าเกิดเบิ้ลก็หนึ่งหนึ่งสามสามแค่นี้เองนะถ้าบอกว่าเบิ้ลปุ๊บก็หนึ่งหนึ่งสามสามสิบแต้มก็หนึ่งเก้าสามเจ็ดอย่างเงี้ยครับ ก็อยู่แค่นี้อยู่แค่นี้เองครับอยู่แค่นี้เองนะก็มันจะอยู่แค่นี้เองแหละถ้าเบิ้ลก็หนึ่งหนึ่งสามสามหรือจีนบ่ายนะครับนี่จีนบ่ายทำอยู่แล้วครับตัวตัวนี้สำคัญนะตัว ซี โอ นี่ที่ผมว่าแล้วก็ แอล ดี สองเจ็ดแปดครับ สองเจ็ดแปดถ้าเกิดว่าสองเจ็ดแปดมาแน่นอนสองเจ็ดแปดถ้าไปยิงถ้าถ้าถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันเบิ้ลนะหนึ่งหนึ่งสามสามถ้าเกิดว่าสิบแต้มก็สองแปดหรืออันอื่นก็แปดสี่แปดหนึ่งเงี้ยท่านก็ใส่ไป นะก็ใส่ไปตามนั้นนี่คือลักษณะพวกนี้ถ้าเรียนรู้ปุ๊บท่านรู้หมดนะครับเรียนรู้หมดเรียนรู้แล้วท่านถ้าเรียนปุ๊บท่านจะรู้หมดว่าเออจริงยังไงมายังไงอันนี้จีนนะครับ แล้วหลังจากจีนเสร็จใช่ไหมมันก็จะไปอันนี้มันสิบสี่นาฬิกาท่านก็ไปสิบห้านาฬิกาห้านาทีสิบห้านาฬิกาห้านาทีนี้จะเป็นหางเสงนะหกกับหนึ่ง หกกับหนึ่งครับ แล้วนี่หางเสงหกกับหนึ่งท่านก็ดูว่ามาหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะ ท่านก็ดูครับอันนี้บ่ายโมงผมทำนี่ผมอยู่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เช็คให้ท่านนะ ท่านก็ลองเช็คดูครับลองเช็คดูส่วนใหญ่ก็ วี ไอ พี ก็ได้นะมันอาจจะมา วี ไอ พี กล่องก็ได้แต่ถ้ามันมาตรงๆเขาก็อ่าหังเสงบ่ายอย่างเงี้ยหังเสงบ่ายก็มีมีหกกับหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้ามันถ้ามันบอกว่ามีอะไรท่านดูหกกับหนึ่งแล้วก็ตัวยามิทามห้าห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งหกถ้าหนึ่งหกไม่มาก็มีห้านะครับสิบแต้มก็ห้าห้าประมาณนี้นะถ้าหกมาสิบแต้มก็หกสี่หรือหกหกนี้ก็ได้ก็ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ว่าจะเอาไปยิงอะไรนี่คือคือเขาเรียกว่าห้างบ่ายนะห้างบ่ายอย่างเงี้ยครับห้างบ่ายแต่ว่า ดี เจ อาร์ เขาเจ็ดเลยนะ ดี เจ อาร์ เขาเจ็ดเลยนะสองก็เจ็ดเจ็ดเลยนะเนี่ยถ้าเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งนี้ก็ได้นะเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งนี้ก็ได้ถือว่าไปไปได้นะเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งเนี่ยห้างบ่ายเนี่ยท่านก็ไปได้เจ็ดหกเจ็ดหนึ่ง หรือว่าแปดเจ็ดหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านก็ท่านก็ไปได้ครับตามลักษณะเงี้ยคือคือห้างบ่ายก็จะไปงี้นะแต่หกกับหนึ่งถ้าถ้าหกมาก็หกมีโอกาสมาสูงอ่ะหกมีโอกาสมาสูงถ้าสิบแต้มมันมีสิบแต้มมีอะไรบ้างท่านก็ไล่ไปอย่าง อาร์ เอส มันห้ากับศูนย์อย่างเงี้ยครับถ้าสิบแต้มมีอะไรตรงนี้มันไม่มีหกสี่หนึ่งเก้าห้าห้าหนึ่งศูนย์อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าห้าห้าท่านก็เอาหกกับหนึ่งมายิงใช่ไหมก็หกห้าหนึ่งห้าอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดสิบแต้มไงในในความหมายผมว่านะนี่คือห้างบ่ายนะท่านก็รอผลดูแล้วกันนะ รอผลดูแล้วกันก็ประมาณนั้นแหละ อ่าแต่ผมท่านไม่ทันหรอกเพราะว่าผมอัพขึ้นนี่ก็น่าจะบ่ายบ่ายสองบ่ายสามกว่าแล้วท่านแต่ยังไม่ทันแล้วก็ไปบ่ายอ่าอ่านี่ลาวลาวไปลาว อันนี้ไปบ่ายโมงบ่ายสิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีหกกับหนึ่งครับถ้าหกกับหนึ่งไม่ลงที่ห่างเสงก็ต้องมาลงนี้แน่นอนชัดเจนมากนะหกอะไรล่ะท่านก็ว่าไปตามนี้มันหกหนึ่งอยู่แล้วก็หกสองหกเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดก็จัดไปตามนี้คือลาวอันนี้อันนี้จะเป็นสิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีใช่ไหมครับก็ว่าไปตามนั้นนะอันนี้ก็ขึ้นแบบนี้ให้ท่านดูไอ้แบบนี้ท่านไม่ได้ดูทุกวันนะไอ้แบบลักษณะแบบนี้ท่านจะไม่ได้ดูทุกวันหรอกแต่ว่าแต่ผมก็พยายามที่จะเอามาให้ท่านดูทุกวันเหมือนกันท่านก็จะไม่ได้ดูทุกวันอันนี้คือ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถ้าถ้าหกกับหนึ่งไม่มารอบนู้นก็ต้องมารอบนี้รอบสุดท้ายของเขาครับตรงนี้หกกับหนึ่งนี่คือตรงนี้เป็น deadline ของเขาเลยนะถ้าหกกับหนึ่งไม่มาตรงนู้นมาตรงนี้มานี่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะหกอะไรล่ะอาจารย์ก็หนึ่งก็หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าอย่างนี้ก็ได้หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ก็จัดไปตามนี้แต่ตัวนี้มันตามระบบนะครับสองห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าสองศูนย์นี่อันนี้ตามระบบเลยตามระบบที่ผมพูดไปนะตามระบบนะเพราะว่าวันนี้สองกับเจ็ดทำอะไรต่าง R S คือห้ากับศูนย์นะครับเพราะนั้นก็จัดตามระบบก็สองห้าเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็สองศูนย์เนี่ยคือตามระบบเขาครับก็จัดไปตามระบบเขาตามนี้แต่อันนี้คือ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะไล่ไปให้ท่านดูประมาณนี้อันนี้ผมก็ไล่ไปให้ท่านดูสิบ สิบแปดนาฬิกาเลยแล้วกัน นะไม่ได้ไล่ทุกรอบเอาสิบเจ็ดก็ได้ให้ท่านดูตรงนี้นิดหนึ่งแต่ไม่อธิบายนะเดี๋ยวผมไปอธิบายสิบแปดนาฬิกาเลย นะวันวันนี้ไม่มีลาวอยู่แล้ว สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับนี่คือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเราเจอสี่กับหนึ่งถูกไหมครับเราเจอสี่กับหนึ่งนะสี่กับหนึ่งก็ไม่มีอะไรท่านก็ดู แอล ดี สาม สี่ หกเจอสี่พอดีก็สี่ สอง สี่ เจ็ดครับสี่ แปด สี่ ห้าได้นะเพราะว่าห้านี่เป็น อาร์ เอส ห้าเป็น ดี เจ อาร์ ทั้งวันนะแล้วก็ I ก็คือห้ากับศูนย์ ห้าเป็น ดี เจ อาร์ ทั้งวันและแปดเป็น ดี เจ อาร์ ตามรอบเขาก็สี่ แปดได้สี่ แปดลงได้นะเพราะว่า แอล ดี เราเจอสาม สี่ หกนะ ถ้าเกิดสี่ไม่มามันก็มีหนึ่ง สาม หนึ่ง หกเหมือนกันแค่หนึ่ง สาม หนึ่ง หก สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง หกเนี่ยก็ยิงว่าไปตามนี้คือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเนี่ยตามรอบตามนี้เลยนะใครอยากได้รอบลึกๆเข้าไปก็อ่า ก็ก็สามารถเรียนรู้ได้ก็สามารถเรียนรู้ได้ครับนะอันนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะ ก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเดี๋ยวไปให้ดูรอบ อ่าสองทุ่มหน่อยแล้วกัน <coughs> สองทุ่มครึ่งทำไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ่านี่สองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งห้ากับหกครับหกกับห้า ดี เจ อาร์ หกศูนย์ห้าคือ แอล ดี ครับเจอห้ากับหนึ่งก็เจอห้าครับใช่ไหมเจอห้ากับห้าเจ็ดห้าสองหรือถ้าจะยิงห้าหกนี่ก็ได้ หรือท่านก็ถ้าหรือยิงตามห้าเจ็ดนี่ก็ถือว่าลงตัวนะห้าเจ็ดนี่ก็ถือว่าใช้ได้อาจจะมารอบนี้ก็ได้ห้าเจ็ดเพราะว่ามันเป็นเลขอ่าตามรอบตามจังหวะเขาอยู่แล้วไงสองห้าจุดศูนย์อ่าสองห้าสองศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเนี่ยก็ตามระบบเขาก็เจอเจ็ดห้ารอบนี้ก็อาจจะมารอบสองทุ่มครึ่งนี้ก็ได้นะ ดี เจ เขาหกกับห้าอยู่แล้วห้านี่เป็น ดี เจ ทั้งวันอยู่แล้วครับอ้าวจัดไปตามนี้นะครับว่าไปตามนี้นี้ว่าจะไม่มาก็ขึ้นมาให้ท่านดูรอบๆไปอย่างนี้แหละครับก็จะมีรอบดึกรอบอะไรไปท่านก็ดูไปนะผมทำไว้นี่อันนี้มีอะไรครับเนี่ยมีจากสองทุ่มแล้วก็ไปอะไรครับเนี่ยไปโอ้นี่จะไป สี่ทุ่มห้าสิบนะ สี่ทุ่มห้าสิบผมไม่ได้ทำ แอล ดี มานะ แอล ดี ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ แอล ดี ตรงนี้ไม่ใช่นะท่านจะดูแต่ แอล ดี ตรงนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าไม่ได้ทำ แอล ดี มาแต่ว่าตัวนี้ถูกสองกับหกนะคือนี่คือสี่ทุ่มห้าสิบนะสี่ทุ่มห้าสิบ แล้วก็ปิดจ็อบที่ห้าทุ่ม ห้าทุ่มปิดจ็อบห้าทุ่มครึ่งนะ ห้าทุ่มครึ่งห้าทุ่มครึ่งปิดจ็อบห้าทุ่มครึ่งคืออันนี้อะไรอ่านี่ห้าทุ่มครึ่งครับห้าทุ่มครึ่งก็ปิดจ็อบสองกับหก อันนี้ แอล ดี ทำแล้วสองเจ็ดแปดครับเราเจอสองนะก็เจอสองหมดเลยครับถ้าสองตัวนี้นิ่งๆนะถ้ามายิงสองหนึ่ง สองสาม สองสี่นี่ก็ได้เพราะว่าเป็นนี่ไงยามิไทม์นะหนึ่งสามสี่เป็นยามิไทม์ก็คือถ้าสองนิ่งนะก็สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ก็จัดไปตามนี้ได้เลยนะ ก็จัดไปตามนี้เลยถ้าหกสองสาม หกสองสี่ หกสองหนึ่งเนี่ยก็ได้ถือว่าจัดไปตามนี้นะแต่ถ้าหกไม่มาก็ห้ามาแหละนะถ้าเกิดสองตัวนี้นะถ้านอกจากเบิ้ลสองสองนะว่าไปตามนั้นเบิ้ลได้นะเพราะว่าเราเจอแต่สองไงครับใช่ไหมหรือจะสองห้าตรงนี้ตามระบบนี้ก็ได้ ก็ว่าไปตามนี้อันนี้สองห้าทุ่มครึ่งปิดจ็อบนอนหลับสบายใจกับ หกสองก็หกครับแน่นอนชัวร์ปักเลยครับอ่ะวันนี้ก็มาได้ประมาณนี้แหละครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใสอ่าอะไรก็แล้วแต่มันขึ้นอยู่ที่อ่าความรู้เรามีแค่ไหนความเข้าใจในเรื่องของดวงดาวเราอ่ามากขนาดไหนอ่าแล้วก็ความเชื่อมั่นเราอยู่ในตัวเรามีขนาดไหนแค่นั้นเองก็เชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่ได้รอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงส่วนท่านใดที่จะเข้าไปติดตามคืนนี้นะผมจะพูดถึงรัฐบาลใช่ไหมแล้วก็ออมสินออมสินในแม่นเป๊ะเวอร์เลยนะครับที่เรียกโอ้โหมาแบบสุดยอดมากออมสินนะถือว่าออมสินนี่สุดยอดมากๆนะผมจะพูดถึงออมสินรัฐบาลให้ท่านได้รู้ก่อนนะแต่รัฐบาลก็จะพูดได้รู้ก่อนท่านจะไปหาลอตเตอรี่ได้พรุ่งนี้ท่านก็ไปหาลอตเตอรี่ได้ไง นะแล้วก็ออมสินพูดให้ฟังได้ท่านจะได้จัดไว้ก่อนเพราะว่าใกล้ๆแล้วมันวุ่นวายหาซื้อไม่ได้ไงนั่นก็จะได้จัดไว้ก่อนนะก็จะมีออมสินแล้วก็จะมีรัฐบาลไทยนะคืนนี้นะแล้วก็จะมีรอบดึกให้ด้วยนะวิเคราะห์รอบดึกให้ด้วยรอบดึกวันนี้ก็ห้าทุ่มครึ่งเนี่ยผมวิเคราะห์ไปแล้วก็จะไปวิเคราะห์รอบอ่าสี่ทุ่มสี่ทุ่มห้าสิบแล้วก็ไปรอบตีสามให้นิดหนึ่งนะครับก็จะทำให้เอาดวงดีให้เรียบร้อยใครอยากจะเข้าติดตามก็ฟังก็อย่าลืมนะแจ้งความประสงค์ไปศูนย์หกสี่ สองหกแปด แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ได้ไลน์ก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านทุกคนโชคดีครับ